สวัสดีค่ะ วันนี้นะคะกลับมาอยู่กับหยกอีกแล้วค่ะ วันนี้นะคะหยกก็มีรถเก๋งนะคะ สุดหล่อนะคะมาแนะนำกันนะคะสำหรับคันนี้นะคะลูกค้า Honda New Civic ค่ะ 1.8 EL นะคะ ปี 2018 ค่ะ มาในราคาพิเศษเลยนะคะ เพียง 539,000 บาทเท่านั้นค่ะสำหรับคันนี้ลูกค้าได้เป็นรถบ้านสภาพสวยๆนะคะ ตัวรถสีขาวสุดหล่อแบบนี้นะคะ ก็สำหรับลูกค้าที่หารถเก๋งไว้ใช้งานนะคะ ลูกค้าแนะนำเลยนะคะ ช่วงนี้เข้ามาเยอะมากๆนะคะสำหรับตัวHonda Civic นะคะ ลูกค้าสำหรับคันนี้ลูกค้าก็รถเพิ่งเข้ามาถึงนะคะ ได้เป็นรถบ้านสภาพสวยๆแบบนี้เลยนะคะ ตัวยางเป็นยางปี 2021 ค่ะ มาพร้อมกับตัวแม็กนะคะ ขอบ 16 นะคะ ออกโรงงานเนาะ ตัวกระจกเขาก็จะมีไฟเลี้ยวอยู่ในตัวนะคะ แล้วก็ในส่วนของมือเปิดเป็นโครเมียมค่ะ ตัวนี้มี smart keyless แล้วเรียบร้อยนะคะ แค่มีกุญแจอยู่ใกล้ๆก็สามารถปิดเปิดได้เลยนะคะ เดี๋ยวเรามาดูภายในกันนะคะ ตัวภายในนะคะก็จะได้เป็นออโต้ไฟฟ้า 2 บานเนาะแล้วก็มี central lock ให้นะคะ ตัวนี้มีปุ่ม Push Start หรือว่าปุ่ม Engine Start ให้ด้วยนะคะ ในส่วนของพวงมาลัยค่ะเป็น Multi Function นะคะ ตัวนี้เพิ่มเสียงได้ลดเสียงได้นะคะ รับสายวางสายได้และสามารถสั่งการได้ด้วยเสียงนะคะ มาพร้อมกับตัว Cruise Control แบบนี้เลยนะคะ ตัวนี้ปรับความเร็วคงที่ได้นะคะ ส่วนตัวเรือนไมล์อยู่ที่ 117,000 กิโลเมตรเท่านั้นค่ะลูกค้า มาพร้อมกับเป็นตัวหน้าจอนะคะ touch screen นะคะ แบบนี้เลยนะคะ ก็ใช้งานง่ายนะคะ สะดวกสบายเนาะแล้วก็ตัวแอร์เป็นแบบออโต้นะคะ ในส่วนของตัวเกียร์เขาเป็นออโต้เช่นกันค่ะ ก็ สำหรับคันนี้นะคะ ลูกค้าเป็นรถยอดฮิตนะคะสำหรับ วัยรุ่นนะคะ ท่านใดหาอยู่นะคะ ช่วงนี้เข้ามารัวๆเลยนะคะ ในส่วนของตัว Honda Civic FC นะคะ ลูกค้า เป็นรถเก๋งยอดนิยมแบบนี้เลยนะคะ ลูกค้าภายในของเขาคือ กว้างขวางพอสมควรนะคะ สะอาดสะอ้านนะคะ ตัวเบาะเป็นเบาะหนังนะคะ ตัวนี้ไม่ยับไม่ช้ำเลยนะคะ ได้เป็นรถบ้านสภาพสวยๆแบบนี้ค่ะ ลูกค้าก็สำหรับลูกค้าท่านใดนะคะ ที่สนใจนะคะ เข้ามาดูหน้างานได้เลยนะคะ ด้านหลังมีกล้องมองหลังให้นะคะ ตัวนี้ ท้ายของเขานะคะ ลูกค้าก็กว้างมากๆนะคะ ตัวนี้เอาไว้เก็บสัมภาระคือได้เยอะมากๆนะคะ แล้วก็ได้เป็นรถบ้านสภาพเดิมๆสวยๆแบบนี้เลยนะคะ ลูกค้าคันนี้เป็นเครื่อง 1.8 EL นะคะ ลูกค้าเชื้อเพลิงเบนซินนะ คือเรียกได้ว่าขับนี่คือ นุ่มๆกันไปเลยนะคะ แล้วก็คือดูความใหม่ของเขานะคะ ลูกค้าก็สำหรับลูกค้าท่านใดที่สนใจนะคะ ไม่ว่าจะเป็นคันนี้หรือว่าคันอื่นๆนะคะ ลูกค้า รถหล่อๆเท่ๆแบบนี้นะคะ ก็ สอบถามรายละเอียดเพิ่มเติมหรือนัดดูรถหน้างานได้เลยนะคะสำหรับลูกค้าที่สนใจนะคะ สามารถสอบถามรายละเอียดเพิ่มเติมค่ะ โทรสายโดยตรงนะคะ ไม่ผ่านนายหน้านะคะ โทร 065 ค่ะ 549 5296 ค่ะ กับเซลหยกนะคะ เดี๋ยวหยกจะทิ้งรายละเอียดตัวรถค่ะไว้ที่ลิงก์ด้านล่างนะคะ ลูกค้าสามารถสอบถามรายละเอียดเพิ่มเติมได้เลยนะคะสำหรับวันนี้ค่ะหยกต้องขอตัวลากันไปก่อนแล้วนะคะ เราพบกันใหม่ในคลิปถัดไปค่ะ สวัสดีค่ะ